หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังสงสัยว่าสรุปแล้วคุณกับคนของคุณอยู่ในสถานะไหนกันแน่ เราเป็นอะไรกันนะคะ เรามี potential ที่จะเป็นคนรักกันหรือเปล่าหรือว่ามันยังไง เขาคิดยังไงกันแน่นะคะ ในวันนี้ค่ะ ควีนก็จะชวนทุกคนมาดู Pick a Card กันแบบจุกๆเลยนะคะ หัวข้อของเราวันนี้เนี่ยคือเขาวางคุณไว้ในสถานะไหนค่ะ ใครที่กำลังมีข้อสงสัยขับข้องใจอยู่นะ Pick a Card ในวันนี้ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนค่ะใครที่ดูคลิปนี้อยู่มันเป็นของคุณ เพราะงั้นฟังให้จบนะคะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วค่ะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive thinking positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดู Pick a Card กันในหัวข้อที่หลายคนเนี่ยกังวลใจกันมากๆถึงสถานะระหว่างคุณและเขานะคะ ว่าสรุปแล้วเราเป็นอะไรกันนะคะ เราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นคนคุยกัน เราเป็นคนคุยชุบแป้งทอด หรือว่าเราเป็นคนรักกันแน่นะคะ รู้สึกสงสัยไปหมดเลยนะคะ เพลงซ้ำต้องเข้ามาแล้วนะ สรุปแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันแน่คุยทุกวันเหมือนเป็นแฟนแต่ไม่ให้สถานะแฟน มามาหายหายแต่บอกว่าเป็นคนคุยเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยคืออะไรค่ะ ใครที่มีข้อสงสัยนี้อยู่ Pick a Card ในวันนี้ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนค่ะ เพราะเรามากันในหัวข้อที่ว่าเขาวางคุณไว้ในสถานะไหนนะคะ วันนี้เนี่ยเปิดไพ่ให้ดูแบบจัดเต็มแบบจุกๆไปเลยนะคะ เอาให้รู้กันเลยค่ะ ชัดๆเลยนะคะ ว่าวางคุณไว้ในสถานะไหนกันแน่ เตรียมใจให้ดีนะคะ ใจต้องแข็งแล้วนะสำหรับ Pick a Card ในหัวข้อนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ วันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะควีนมีการเปิดไพ่ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ ว่าแต่ละกองเนี่ยเป็นอย่างไรคะซึ่งแน่นอนว่าเรามีไพ่ให้เลือกอยู่ทั้งหมด สาม กองให้กับทุกคนเลือกสำหรับวันนี้นะคะนะเราก็จะไปดูกันค่ะว่าแต่ละกองเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะก็จะเป็น ภาพนี้เลยนะคะกองที่หนึ่งนะคะจะเป็นภาพนี้เลยนะคะน้องเบบี้โยดาทำหน้าอ้อนนะคะกองที่สองนะคะก็จะเป็นเบบี้โยดาที่อยู่ในดอกไม้ค่ะ และกองสุดท้ายนะคะคือเบบี้โยดากินคุกกี้นะคะนะรักกองไหนชอบกองไหนเลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนด้วยนะคะ so if you are ready ค่ะ เรามา find out กันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะคะ Let's get started ค่ะ
Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you, I never feel alone.
These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. Oh,
One, two, three.
All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything.
The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much.
Just your simple love and it's everything.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เรียกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เรียกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าเขาวางคุณไว้ในสถานะไหนในความคิดของเขานะคะ จะใช่สถานะแฟนหรือเปล่า สถานะคนรัก เป็นคนคุยหรือว่าเป็นคนคุยชุบแป้งทอด เขาวางคุณไว้ในสถานะไหนนะ วันนี้เนี่ยเรามาจัดเต็มแบบจุกๆพร้อม Queen H ได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ General Reading นะ remind กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากเช็คตัวส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ ถ้างั้นนะคะเรามาดูไพ่กันเลยนะว่าไพ่ที่ได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด super thanks ให้กันด้วยค่ะ ใบแรกนะคะคือ Five of Pentacles นะคะ The next card ค่ะคือ Five of Wands ค่ะ และ the last one เลยนะคะก็คือ this one ค่ะ The Empress นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าคนของคุณเนี่ยจริงๆคิดกับคุณมากกว่าเพื่อนนะคะ ใครเพื่อนแกไม่มีใครเป็นเพื่อนแกเพราะใจของฉันเนี่ยมันเป็นกับเธอมากกว่าเพื่อน มันถลำลึกไปมากแล้วนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะเดทอยู่กับหมายถึงอาจจะนึกถึง คนที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ หัวหน้าลูกน้องหรือว่าคนที่เป็น classmate colleague ได้หมดเลยนะคะนะหรือแม้กระทั่งคนที่คุณดีลอยู่นะ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีหลายคนที่ชื่นชอบนะคะ และดูเหมือนเขาจะคุยหลายคน นั่นคือภาพลักษณ์ที่ว่าดูเหมือนเขาจะคุยหลายคนเนื่องจาก character ของเขาเนี่ยดู popular ดู hot ดูสาวๆหลายคนที่เข้าหา แต่ actually แล้วเนี่ย in his heart there is you only you ในหัวใจของเขานะคะ มีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นที่นั่งอยู่ในใจค่ะ ไม่ได้มีใครคนไหนคนอื่นเลยค่ะ สถานะที่เขาวางไว้ให้คุณนะคะ ย่อมแน่นอนว่าเป็นมากกว่าเพื่อน แต่ถามว่าเป็นแฟนแล้วหรือยังก็ยังนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ self-esteem ต่ำสำหรับบางคนค่ะ หมายถึงเขาน่าจะเจอปัญหาหรือปมบางอย่างหรือมีความ conflict กับตัวเองอยู่ในใจอะไรทำนองนี้นะคะนะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับแบบบางทีเขามามาหายหาย เพราะบางทีเขาถลำลึกมากละ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถดูแลเราได้ เขาไม่สามารถ take care of you ได้ เขาเลยอาจจะต้องเหมือนแบบหาวิธีที่จะกลับมาจัดการตัวเอง ใจนึงก็อยากไปต่อแต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอแบบดีมากๆเลยนะ ฉันจะต้องแบบดีให้ได้เทียบเท่ากับเธออะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องของ self esteem เขาอยากจะดูแลคุณให้ได้ อยากจะทำให้คุณภาคภูมิใจที่มีเขาเป็นคนคุยมีเขาเป็นแฟนอะไรเงี้ยค่ะ สถานะที่เขาวางไว้เนี่ยมันเลยเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบ ฉันอยากเป็นมากกว่าเพื่อน แต่ฉันยังไม่กล้าสถานะแฟน เพราะฉันเนี่ยกลัวว่าฉันจะไม่สามารถดูแลเธอได้ดี ขอฉันจัดการตัวเองก่อนค่ะ ตอนนี้เขามีconflict ที่เกิดขึ้นอยู่ในใจของเขานะคะนะ มันเป็น conflict ในแง่ที่เหมือนสมมุติถ้าถ้าเกิดว่าบางคนขีดเส้นใต้บางคนเนี่ยพัวพันอยู่กับคนที่คุณคุยหลายคนก็จริงนะคะ หรือคนที่มีแฟนเก่าคนคุยเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยังตัดกันไม่ขาดประมาณนี้นะคะ เขาเลยอาจจะต้องหาวิธีจัดการก่อนนะคะ แต่ที่แน่ๆคือใจของเขาอ่ะมันยกให้คุณแล้วใจของเขาเนี่ยมีแต่คุณแล้วเขาก็รักแล้วก็แคร์คุณมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ เวลาที่คุณไม่สนใจเขา เวลาที่คุณตอบแชทช้าเขาก็นอยเขาก็เกิดความสับสนกับตัวเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคนของคุณเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนกับตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ เช่นบางทีเขามามาหายหายบางทีอ่านไม่ตอบอะไรเงี้ย คุณก็จะเกิด conflict ในใจของตัวเองว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วแบบอะไรเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะคะนะแต่ที่จริงแล้วเนี่ย he's very care about you มากๆเลย แล้ววางคุณในสถานะที่มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟนค่ะอ่ะทีนี้นะคะก่อนจากกันนะเราก็มาดูกันค่ะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ไพ่โลกสวยของควีนนะคะ อยากจะบอกว่า this one ค่ะ deception ค่ะ someone is wearing a false self mask in this relationship ค่ะ obviously นะคะว่าคนของคุณเนี่ยจริงๆรู้สึกกับคุณมาก แต่เขาอาจจะเหมือนไม่แสดงออกให้คุณรู้นะคะ ไม่ทำให้คุณรู้แล้วก็เก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ในใจนะคะ ไม่เปิดเผยให้คุณรู้จนกว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาพร้อม ซึ่งเขาจะพร้อมเมื่อไหร่นั้นนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของพระแม่ลักษมี แล้วก็พระแม่อุมาเทวีตรงนี้แรงมากๆนะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำให้ ลองอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือโดยเฉพาะพระแม่ลักษมีหรือพระแม่อุมาเทวีวัดแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองขอดูนะคะนะให้เขากล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอย่างแท้จริงค่ะ และควีนเชื่อว่าอีกไม่นานนะคะนะคนของคุณจะค่อยๆเผยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นนะคะณตอนนี้เนี่ยเขายังไม่พร้อมที่จะแสดงออกและมันยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะแสดงออกด้วย หรือถ้าเกิดเขาพัวพันกับปัญหาหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของ relationship หรือถ้าเกิดว่าเขาคุยซ้อนหลายคนเนี่ย เขาจำเป็นต้องจัดการตรงนั้น เพื่อที่จะได้ make a move ไปหาคุณได้มากกว่านี้ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ อย่าลืมกดสาธุ เก้าสิบเก้า น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ ใครกดสาธุ เก้าสิบเก้า ในวันนี้ขอให้เขาชัดเจนกับคุณในสถานะแฟนในเร็ววันนี้ค่ะ และเพื่อให้กุศลผลบุญนี้แรงมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถกด Super Thanks ร่วม donate ให้ช่อง Queen H ได้นะคะ Queen ขออวยพรทุกคนนะคะ ที่กด Super Thanks ให้ Queen นะคะกดแชร์ Queen คอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้สถานะเนี่ยชัดเจนมากขึ้นได้เป็นแฟนกันอย่างทันท่วงทีสาธุสาธุสาธุนะคะ ใครอยากให้ Queen ทำหัวข้อไหนสามารถเสนอหัวข้อได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และถ้าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าเขาวางคุณไว้ในสถานะไหนในความคิดของเขานะคะ จะใช่สถานะแฟนหรือเปล่า สถานะคนรัก เป็นคนคุยหรือว่าเป็นคนคุยชุบแป้งทอด เขาวางคุณไว้ในสถานะไหนนะ วันนี้เนี่ยเรามาจัดเต็มแบบจุกๆ พร้อม Queen H ได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading นะ remind กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากเช็คตัวส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ ถ้างั้นนะคะเรามาดูไพ่กันเลยนะว่าไพ่ที่ได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด super thanks ให้กันด้วยค่ะ ใบแรกเลยนะคะก็คือ the devil ค่ะ The next card นะคะก็คือ Six of Swords ค่ะ และ the last one เลยนะคะก็คือ Ten of Coins ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าทั้งคุณและเขานะมีความผูกพันกันมากๆเลยนะ ตัดกันไม่ขาดค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะนึกถึงคนคุยเก่าอะไรเก่าๆนะคะ สิ่งเก่าๆเนาะแฟนเก่าอะไรเงี้ยตระกูลเก่าๆที่ยังสลักลึกอยู่ในใจนะคะ คุณก็คิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณนะ แล้วอันนี้พูดเลยนะ บางคนในที่นี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic หรือจริงๆมันเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน แต่พอมันเลิกกันไปหรือว่ามันห่างกันไปอะไรทำนองเนี่ยค่ะนะ มันก็เหมือนต่างฝ่ายต่างแยกกันไปใช้ชีวิตค่ะ แล้วก็วนกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้เนี่ยความเป็น karmic มันจบลงไปแล้วตั้งแต่การห่างกัน ตั้งแต่รอบนั้นแล้วนะคะ ก็เลยวนกลับมา หลังจากนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วว่าจะ take action ยังไง จะไปต่อกันไหมอะไรเงี้ย ถ้าจะเริ่มต้นสร้างกรรมดีกันนะคะ ก็ต้องเริ่มกันตั้งแต่บัดนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในกรณีของคนที่ไม่ได้คุยอยู่กับคนคุยเก่าอะไรเก่าๆนะคะ หรือว่า karmic relationship เนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ one night stand friend with benefit นะคะ มีความสัมพันธ์ทางกายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งพอเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ทางกายนะคะนะ sexual thing แล้วนะ ยิ่งคุยกันยิ่งใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยิ่งถลำลึกทางด้านความรู้สึกและนำไปสู่การผูกพันกันและกัน แล้วก็ความสัมพันธ์ที่จริงจังซีเรียสที่เขามองหาค่ะ ถ้าถามว่าณตอนนี้นะคะ คนของคุณเนี่ยเขาวางคุณอยู่ในสถานะไหน คุณดูเป็นคนที่ที่มีเสน่ห์สำหรับเขามากๆ และเป็นคนที่เขาไม่สามารถเอาคุณออกไปจากในหัวเขาได้นะคะ He obsessed with you นะจ๊ะ ต้องไปฟังเพลง Obsessed ของ Mariah Carey แหละ มันดูเป็นอย่างนั้นเลยอะ obsessed with me อะไรอย่างเงี้ย คือเขา obsessed with you มากๆ แต่เขาอะคืออาจจะไม่ได้แบบโชว์ directly ให้คุณเห็นว่ามันอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆก็คือเขาคิดถึงคุณหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ และยิ่งนานวันยิ่งเขาคิดถึงคุณนะคะ ยิ่งเขาหมกมุ่นในเรื่องของคุณนะ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต เขาอยากดูแลคุณและเขาอยาก take the relationship to the next level ค่ะสำหรับสถานะที่เขาให้คุณในตอนนี้ที่เขาวางไว้ค่ะ อาจจะเป็นในตอนแรกคือเป็น one night stand เป็น friend with benefit หรือว่าเป็นเพื่อนคุยแก้เหงานะคะ หรือเป็นแค่คนคุยเก่า แต่สุดท้ายเนี่ยพอเวลาผ่านมาจวบจนถึงณปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคต ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอยิ่งห่างกันยิ่งคิดถึงนะคะ ยิ่งเอ่อยิ่งได้ใกล้ชิดกันยิ่งรู้สึกว่านี่คือคนที่ใช่ ดังนั้นจากสถานะที่มันไร้สถานะ หรือที่มันเป็นแค่คนคุยเก่าแฟนเก่า หรือที่เป็นแค่ one night stand ต่างๆเนี่ย มันจะถูกพัฒนาขึ้นเป็นไปในฐานะคนรัก เพราะในที่สุดแล้วเขาเห็นเป้าหมายใน relationship ระหว่างคุณและเขานั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยณในอดีตนะคะ เป็นอย่างไรควีนไม่ทราบ แต่ณปัจจุบันนี้นะคะ จบจนถึงอนาคตสถานะที่มันไร้สถานะตรงนี้จะถูกเปลี่ยนแปลง เป็นสถานะที่มันชัดเจนในแง่ของความรู้สึกความจริงจัง และต้องการที่จะ commitment กับคุณ สร้างครอบครัวกับคุณนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าก่อนจากกันเนี่ย มีไพ่โลกสวยอยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะ You got this one นะคะ คือ trust ค่ะ This situation is calling for you to have faith ค่ะ Whatever ไม่ว่านะตอนนี้ relationship ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ จะอยู่ในสถานะที่มันไม่ชัดเจน คุยกันมามาหายหายหรืออะไรก็ตาม แต่ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในเรื่องของความรักค่ะ คุณคู่ควรกับความรักที่ดี และตอนนี้สถานการณ์karmic ต่างๆ ที่คุณได้เผชิญเนี่ย มันกำลังจะเปลี่ยนไปเรียบร้อย มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น to the next level of the relationship. So สถานการณ์นี้เนี่ย ต่อให้มันจะดูดิ่ง ต่อให้มันจะดูไร้หนทางต่างๆ มันยังมีปลายทางที่แสงสว่างในความสัมพันธ์นี้เสมอ จงเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ และ situation ตรงนี้เนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็มีพลังงานบวกมากขึ้นกว่านี้ นั่นเองค่ะควีนเชื่อว่าปลายทางเนี่ย มันจะต้องได้เป็นแฟนกัน ได้สมหวังกัน แล้วก็ได้รักกันแน่นอน Don't give up อย่าท้อนะที่รักนะ Everything will be alright ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นค่ะ สู้เขานะคะ มันกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีค่ะ เป้าหมายคือ committed relationship ที่คุณต้องการใช่ไหม เขาเริ่มคิดเรื่องนี้แล้ว สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ ขอแค่คุณอย่าหมดศรัทธาในความรักค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ อย่าลืมกดสาธุ เก้าสิบเก้า น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ ใครกดสาธุ เก้าสิบเก้า ในวันนี้ขอให้เขาชัดเจนกับคุณในสถานะแฟนในเร็ววันนี้ค่ะ และเพื่อให้กุศลผลบุญนี้แรงมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถกด Super Thanks ร่วม donate ให้ช่อง Queen H ได้นะคะ Queen ขออวยพรทุกคนนะคะ ที่กด Super Thanks ให้ Queen นะคะกดแชร์ให้ Queen คอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้สถานะเนี่ยชัดเจนมากขึ้นได้เป็นแฟนกันอย่างทันท่วงทีสาธุสาธุสาธุนะคะ ใครอยากให้ Queen ทำหัวข้อไหนสามารถเสนอหัวข้อได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และถ้าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า เขาวางคุณไว้ในสถานะไหนในความคิดของเขานะคะ จะใช่สถานะแฟนหรือเปล่า สถานะคนรัก เป็นคนคุยหรือว่าเป็นคนคุยชุบแป้งทอด เขาวางคุณไว้ในสถานะไหนนะ วันนี้เนี่ยเรามาจัดเต็มแบบจุกๆ พร้อม Queen H ได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ General Reading นะ remind กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากเช็คตัวส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ ถ้างั้นนะคะเรามาดูไพ่กันเลยนะว่าไพ่ที่ได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด super thanks ให้กันด้วยค่ะสำหรับใบแรกนะคะ The of Pentacles ค่ะ The next card นะคะคือ The Empress ค่ะ และ the last one เลยนะคะคือ The of Wands ค่ะ พวกคุณบางคนในที่นี้นะคะอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ เป็น colleague เป็น classmate นะคะ หรือว่าเป็นคนที่สนิทสนมกันหรือเพื่อนแนะนำกันมาค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ดูเหมือนกับว่ามันจะค่อยเป็นค่อยไป ค่อย grow up ทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ในที่สุดแล้วน้ำหยดลงหินทุกวันมันยังกร่อนค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็ยิ่ง grow up มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละวันค่ะ แน่นอนว่าในอดีตนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นเพื่อน แต่พอนานวันมากขึ้นยิ่งรู้จักยิ่งพูดคุยยิ่งใกล้ชิด มัน beyond มากกว่านั้น มันนำไปสู่ความรู้สึกที่ว่าใครเพื่อนแก ความรู้สึกที่จากเพื่อนสนิท จากคนที่ไว้ใจได้นำไปสู่ความรู้สึกในเชิงชู้สาวนะคะ ในเชิงของการอยากดูแลอยากเป็นแฟน อยากใกล้ชิดค่ะ The Empress ตรงนี้นะคะ คือตำแหน่งที่เขาวางไว้นะ ปัจจุบันคือคนที่เขาต้องการจะ spend the rest of his life ด้วยนะคะ ผู้หญิงที่ดูดีมีเสน่ห์ ผู้หญิงที่ทรงคุณค่า adorable และคนที่เขาต้องการอยากจะ take care ดูแลเอาใจใส่ คือตำแหน่งที่เขาวางให้คุณณตอนนี้ณตอนนี้ตำแหน่งที่เขาวางให้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นมากกว่าเพื่อน แต่ถามว่าเป็นแฟนแล้วหรือยัง ก็ยังไม่ใช่แฟน เพราะคุณและเขาอาจจะยังไม่เคยพูดถึงเรื่องตรงนี้ และตัวเขาเองก็ยังไม่กล้าที่จะพูดถึงเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะนะว่าเฮ้ยเราจะเป็นมากกว่าเพื่อนนะ ฉันจะขยับ take the relationship to the next level อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ให้คุณสังเกตถึงการกระทำของเขานะคะ ที่ค่อยๆแฝงนัยยะของมันที่แสดงออกถึงความเป็นมากกว่าเพื่อนตรงจุดนี้ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ และในอนาคตนะคะ obviously มากๆเลยค่ะว่าคนของคุณเนี่ยมองภาพคุณอยู่ในอนาคตของเขา และเขาต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้ากับคุณ ต้องการที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ ต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคุณ และจับมือคุณไปสู่อนาคตด้วยกัน สู่ความเป็นเราสองคนที่เป็นมากกว่าคำว่าเพื่อนนะคะ บางคนอาจจะเดทอยู่กับชาวต่างชาติคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะ เขามีความคิดของการอยากย้ายมาอยู่กับคุณหรือว่าอยากจะ ได้เจอคุณนะคะ อยากที่จะก้าวไปข้างหน้ากับคุณค่ะ ดังนั้นเนี่ย ณตอนนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเลยค่ะ อยากให้ลองอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมาเทวี พระแม่กวนอิม พระแม่ทับทิมได้หมดเลยนะ ที่คุณนับถือขอพรเรื่องความรักค่ะ ให้ความรักราบรื่นมั่นคงยืนยาว และประสบความสำเร็จ ควีนเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะไปสู่จุดที่ทั้งสองคนจะได้จับมือกัน grow old together เพราะว่า he thought about this in his head โอเคไหม เขาคิดถึงเรื่องนี้อยู่ในหัวของเขานะคะ ว่าเขาอยากที่จะ spend the rest of his life with you ใครเพื่อนแกณตอนนี้ฉันไม่ใช่เพื่อนแกเพราะฉันอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อนค่ะ ก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่โลกสวยที่ได้รับคืออะไรค่ะ This one เลยนะคะคือ heart to heart conversation ค่ะ Honestly discuss your feeling with each other ค่ะ ต่างฝ่ายต่างแอบชอบกันและกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วที่ควรจะเปิดเผยความในใจ ให้กันและกันได้รับรู้สักทีหนึ่งว่าที่จริงแล้วเนี่ย ใครเพื่อนแก ฉันคิดกับแกมากกว่าเพื่อนนะ ฉันอยากเป็นแฟนแก แสดงออกให้รู้แบบจุกๆเลยนะคะ จะส่งเพลงรักไปให้เขาฟังก็ได้ ทฤษฎีจีบเธอ ยี่สิบเอ็ด วัน ส่งไปเลยค่ะ playlist นี้นะคะ จัดไปค่ะ อันที่จริงแล้วเขาก็รอทรายบางอย่างจากคุณด้วยเช่นกัน ถ้าคุณส่งทรายส่งสัญญาณไปบอกให้เขารู้ ไม่แน่นะ เขาอาจจะ take action มากขึ้นกว่าที่คุณคิดก็ได้ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ อย่าลืมกดสาธุ เก้าสิบเก้า น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ ใครกดสาธุ เก้าสิบเก้า ในวันนี้ขอให้เขาชัดเจนกับคุณในสถานะแฟนในเร็ววันนี้ค่ะ และเพื่อให้กุศลผลบุญนี้แรงมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถกด Super Thanks ร่วม donate ให้ช่อง Queen H ได้นะคะ Queen ขออวยพรทุกคนนะคะ ที่กด Super Thanks ให้ Queen นะคะกดแชร์ให้ Queen คอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้สถานะเนี่ยชัดเจนมากขึ้นได้เป็นแฟนกันอย่างทันท่วงทีสาธุสาธุสาธุนะคะ ใครอยากให้ Queen ทำหัวข้อไหนสามารถเสนอหัวข้อได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และถ้าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ